ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่ห้า ของเล่มที่สิบเก้า ตอนก่อน บอกว่าจะเลิกพูดเรื่องประวัติความเป็นมา ทั้งนี้เพราะว่าป่วยมาก วันนี้ก็ยังป่วยมากเหมือนกันวันนี้เป็นวันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็นึกขึ้นมาได้ว่ายังเลิกไม่ได้ทั้งนี้ก็เพราะว่ายังไม่ถึงวัดท่าทรง ฉะนั้นหลังจากอยู่ที่กรุงเทพแล้ว ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็ออกจากกรุงเทพ เมื่อออกจากกรุงเทพแล้วก็ยังไม่เข้าวัดท่ายังไม่เข้าวัดบางนมโค ไปดูปฏิปทาวัดต่างๆก่อน ไปอยู่ยันสองแห่งด้วยกันแต่ด้วยกันแต่ไม่ขอกล่าวในที่นี้เพราะเกี่ยวกับจริยา ในเมื่อเข้าไปอยู่ในวัดนั้นๆก็รู้สึกว่าไม่มีอะไร ทางวัดก็มีกันอย่างเดียวคือสวดมนต์ ท่องหนังสือสวดมนต์สำหรับไปสวดตามบ้านก็ทำวัด แล้วก็บิณฑบาต แต่สำหรับกรรมฐานที่เคยเจริญมาที่ก็ไม่เลิก แต่ว่าเจ้าของวัดเขาไม่ได้ทำกัน ก็อยู่ด้วยกันยาก ท่องเที่ยวไปในสองปีสองสามวัด เห็นว่าปฏิปทาไม่สมควรก็เดินทางกลับวัดบางนมโค ตอนนั้นพระอาจารย์เจิมเป็นเจ้าอาวาส ก็เป็นการบังเอิญพอดี เมื่อเข้ามาอยู่วัดบางนมโคแล้วได้สองสามวัน ก็เดินทางมาจังหวัดสิงห์ ขอโทษ เดินทางมาที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท เยี่ยมพี่ชายที่นั่น ขั้นมาเดินทางกลับ ก็ทราบข่าวว่าพระอาจารย์เจิมตายพอดีไปตายที่จังหวัดสุพรรณบุรี อาตมาก็เตรียมการต้อนรับศพ เมื่อทำศพเสร็จ เขาก็เกณฑ์ให้เป็นเจ้าวาด ก็คิดในใจว่าคนอย่างเราจะเป็นเจ้าวาดได้ยังไง ทั้งนี้ก็เพราะว่าต้องการเอาจริงเอาจังกับพระพุทธศาสนา แต่คนอื่นที่เขาเป็นมา เขาก็เป็นไปตามปกติธรรมดาธรรมดา ในเมื่อว่าไม่เห็นว่ามีใคร ถ้าเห็นแก่วัด เห็นกับหลวงพ่อปานก็เลยรับ รับเป็นเจ้าวาดแต่เวลานั้นพระที่มีอาวุโสกว่าตั้งแต่สามสิบพรรษาลงมาถึงยี่สิบพรรษา มีตั้งเจ็ดองค์ ทุกท่านไม่ยอมรับแต่บอกว่าคุณเป็นมหาคุณต้องรับ เมื่อยอมรับแล้วก็คิดว่าเราจะอยู่กุฏิไหนดี ก็คิดว่าถ้าอาจารย์เจิมท่านอยู่กุฏิหลวงพ่อปาน ในเมื่อถ้าอาจารย์เจิมอยู่ที่นั่น ก็ไปบอกหลวงพ่อเล็กเพราะว่าขอหลวงพ่อ เข้าไปอยู่ที่กุฏิหลวงพ่อปานก็แล้วกันเพราะเป็นกุฏิใหญ่ ผมจะอยู่ห้องเล็กๆแทน หลวงพ่อเล็กท่านอยู่ห้องเล็กๆท่านบอกว่าถ้าฉันเข้าไปอยู่ที่นั่น ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นใครจะรับรองใครจะช่วยเหลือฉัน ก็นึกในใจว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้น แล้วก็มีอายุพรรษาเกินกว่าสามสิบพรรษา และเก่งในด้านกรรมฐานมากท่านกลัว ก็ไปหาพระอื่นพระอื่นก็บอกว่าผมไม่ยอมเข้าไปอยู่ กุฏิหลวงพ่อปานไม่ยอมอยู่แน่ ก็คิดในใจว่าในเมื่อสมัยก่อนเราเคยอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ประจำก็เคยเข้าไปนอนที่นั่น เวลานี้ในฐานะที่เราเป็นเจ้าอาวาส ก็จะต้องไปอยู่กุฏิหลังนั้น เป็นการบังคับไปในตัวเสร็จเพราะไม่มีใครอยู่ เมื่อเข้าไปจัดแจงกุฏิเสร็จเรียบร้อยแล้วนอนห้องใน พอตอนเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเศษ ก็ออกมาห้องนอกประตูปิดหน้าต่างมีลูกกรง แล้วประตูห้องข้างในก็ปิด ขณะที่นั่งบูชาพระ คือมาบูชาพระได้จะนั่งกรรมฐาน ก็พอดีได้ยินเสียงเปิดประตูข้างด้านในอาร์ตออกมา ได้ยินเสียงดัง กุฏิไม้หนามากกงถี่มาก ช้างขึ้นไปยังได้แต่ว่าวันนั้น เสียงคนที่เดินมายวบเพื้นยวบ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  แล้วก็มายืนอยู่ข้างหน้า หลับตาก็มองเห็นลืมตาก็มองเห็น ถามว่าท่านเป็นใคร ท่านก็บอกว่าผมคือภูมิเทวดารักษาเขตวัดนี้ ท่านแต่งตัวชุดขาวนุ่งผ้าโจงกระเบนขาวใส่เสื้อขาวสบายเฉียงขาว แถมผมก็ขาว แต่มือด้านขวาของท่านแดงแชดแดงจัดมาก แสดงว่ามีฤทธิ์มาก ถ้าถามว่าท่านว่าท่านมาทำไม ท่านก็บอกว่าเวลานี้ท่านเป็นเจ้าอาวาส ขอท่านนิมนต์ตั้งศาลรับ ถามว่ารับใคร ท่านบอกว่ารับรองผม ก็คิดในใจว่าศาลเนี่ยเขาตั้งกันไว้ที่ข้างศาลาศาลพระภูมิมีตั้งเจ็ดแปดหลัง ก็เลยบอกว่าศาลนั้นมีเจ็ดแปดหลังไปอยู่ก็ได้นี่ ท่านบอกไม่ได้หรอก ต้องยกให้ท่านให้ท่านใหม่ ก็ถามว่าเมื่อก่อนนี้อยู่ที่วัดนี้มาตั้งหลายปีทำไมไม่ต้องยกศาลพระภูมิ ท่านก็บอกว่าเวลานั้นท่านไม่ได้เป็นเจ้าอาวาส เวลานี้เป็นเจ้าอาวาสต้องยกศาลพระภูมิรับรองผม และท่านก็พูดต่อไปว่าแม้แต่หลวงพ่อปานซึ่งเป็นอาจารย์ของท่าน ยังเกรงใจผม แล้วท่านทำไมจะไม่เกรงใจผมบ้างหรือ ก็นึกในใจว่าพระภูมิภูมิเทวดา ความจริงเทวดานี่เราก็เจอมาทุกชั้น แต่ว่าภูมิเทวดาที่แสดงอำนาจแบบนี้ไม่เคยเห็น เคยถามว่าถ้าหากว่าไม่ยกจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ถ้าบอกว่าถ้าไม่ยกศาล วันพรุ่งนี้จมูกข้างขวาจะหายใจไม่ออก ถึงเวลาห้าโมงเย็น แต่วันพรุ่งนี้ยังไม่แล้วต่อไปยังไม่ยกอีกวันมะรืนนี้จะห้าโมงเย็นจมูกข้างซ้ายจะไม่หายใจไม่ออกอีกข้างหนึ่ง ท่านต้องหายใจทางหลอดคอ วันต่อไปห้าโมงเย็นถ้ายังไม่ยกไม่ยกอีกหลอดคอจะหายใจไม่ได้ แล้วแต่ท่านก็เลยบอกว่าคนที่จะยกศาลนะมีได้คนเดียวนะคือในโต๊ะ คำว่าในโต๊ะนี่เป็นคนแก่มากแล้วเป็นคนเจริญกรรมฐานเก่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปาน อยู่ไกลจากวัดไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร จะให้คนอื่นยกไม่ได้ ก็เลยบอกกับท่านว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ให้เรื่องที่พูดมันเป็นจริงซะก่อน ถ้าเรื่องที่พูดเป็นจริงทั้งสองวันจะยอมแพ้และจะยก ถ้าเรื่องที่พูดไม่เป็นจริงก็ไม่ยอมยก ถ้าบอกท่านก็ยกมือไหว้บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ในเมื่อท่านต้องการอย่างนั้นก็ได้ถ้าท่านจะรู้ฤทธิ์ของผม แล้วท่านก็หายไป เมื่อท่านหายไปแล้วอาตมาก็ไม่ได้สนใจอะไร ตั้งใจบูชาพระตามปกติแล้วเจริญกรรมฐาน ขณะที่เจริญกรรมฐานก็เห็นหลวงพ่อปานท่านมา ท่านบอกว่าคุณ ภูมิเทวดาเขาบอกทำตามเขานะ ถามว่าทำไมล่ะครับ ฉันเองก็ยังเกรงใจเขา คุณก็ควรจะเกรงใจเขา ก็เลยบอกว่าสัญญามีอยู่ครับ ถ้าเขาทำตามสัญญาได้ก็แสดงว่าเขามีฤทธิ์จริง เขาก็จะช่วยผมได้จริง ฉะนั้นถ้าว่าสัญญาเขาทำไม่ได้ผมก็ไม่ยอมไม่ไม่ยอมรับนับถือ ถ้าทำได้ยอมรับนับถือ ถ้าบอกว่าภูมิเทวดาองค์นี้เนี่ยเขาเป็นพระอริยเจ้านะ เขามีฤทธิ์มีอำนาจมากเขามีความดีมากเขาบอกว่าไม่เป็นไรครับ ผมขอปฏิบัติตามสัญญาแล้วพ่อปานท่านก็หายไป พอรุ่งขึ้นเช้าเวลาฉันอาหารเช้า เมื่อฉันเสร็จหลวงพ่อเล็กท่านก็ถามว่าเมื่อคืนนี้พรหมเทวดาเขามาหาใช่ไหม ถามว่าหลวงพ่อรู้ได้ยังไงครับ ท่านก็บอกว่าเขามาหาฉันเขาบอกเขาไม่บอกเธอแล้ว แต่เธอยืนยันกับเขาว่าต้องแสดงอย่างใดอย่างหนึ่งให้ปรากฏก่อนเธอจึงยอมเรายอมรับ ทางที่ดีนะยอมรับเขาดีกว่า ก็เลยบอกว่าคนอย่างผม มีความจำเป็นอย่างยิ่ง การจะยอมรับอะไรใครนั้นต้องแสดงต้องให้ปรากฏเหตุเสียก่อน ถ้าเหตุและผลยังไม่ปรากฏเพียงใด ยังไม่ยอมรับ หลวงพ่อเล็กแต่เห็นบ้าๆบวมๆท่านเลยไม่ว่าอะไร ในที่สุดวันนั้นเวลาห้าโมงเย็น จมูกข้างขวาหายใจไม่ออกตึงเป่ง เอามืออุดอีกข้างหนึ่งดันลมก็ไม่ออก คิดว่ามาหนึ่งแล้ว พอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเวลาห้าโมงเย็นจมูกข้างซ้ายหายใจไม่ออก คราวนี้คิดว่าท่านเอาแน่ก็ยอมแพ้ เมื่อถึงเวลาบูชาพระจุดธูปบูชาพระแล้วก็บอกว่าเชิญพระภูมิมาพบ ท่านก็มาพบ ท่านถามว่าว่าอย่างไงบอกยอมแพ้ ถ้าเก่งอย่างนี้ยอมแพ้แล้วจะช่วยอะไรได้ไหม ท่านบอกจะช่วยอะไรก็ได้ทุกอย่างถ้าสิ่งนั้นไม่เกินความสามารถ ขอท่านจงอย่าคิดว่าเทวดาก็ดีพรหมก็ดีนางฟ้าก็ตาม หรือพระอริยะก็ตามท่านจะช่วยได้ทุกอย่าง ถ้าสิ่งใดไม่เกินความสามารถสิ่งนั้นช่วยได้ ถ้าสิ่งใดเกินความสามารถสิ่งนั้นก็ช่วยไม่ได้ ก็เป็นว่าตกลงว่าพรุ่งนี้จะไปให้ ตาโต๊ะทำศาล ก็เลยให้ใจออกโล่งทั้งสองข้างทันที แล้วท่านก็หายไป พอตกขึ้นมาตอนเช้าก็เขียนจดหมายไปให้โยมโต๊ะ ให้เด็กไปให้ พอเด็กไปเรียกลุงโต๊ะลุงโต๊ะ ถ้ามาหาให้จดเอานำจดหมายมาให้ ลุงโต๊ะก็บอกว่าไปบอกท่านมาหาเถอะ เมื่อคืนนี้ภูมิเทวดาเขามาบอกแล้วผมกำลังทำฉันกำลังทำศาล และวันพรุ่งนี้จะไปยกให้ เป็นอันว่าโยมโต๊ะก็เก่งมาก หลังจากนั้นมายกตามพิธีบวงสรวงเสร็จตามพิธีกรรมของหลวงพ่อปานทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปในความสงบ เป็นไปด้วยความสะดวก นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องศาลพระภูมิ คนที่เชื่อก็มีไม่เชื่อก็มี ถ้าอาตมาเองก็เป็นคนไม่ค่อยเชื่อแถมเถียงกับพระภูมิซะด้วย แต่พระภูมิก็สามารถแสดงฤทธิ์ได้ เมื่อท่านแสดงฤทธิ์ได้เราก็ต้องยอมรับยอมแพ้คนต้องพูดตรงไปตรงมา เราเอาความเป็นจริงกัน ทีนี้ต่อไปมาอยู่ที่วัดบรรโคปีนั้น ก็มีพระเริ่มเข้าบวช เมื่อเขามาฝากให้เป็นนาคก็บอกว่าจะต้องบวชถึงสามพรรษานะ ถ้าใครจะบวชไม่ถึงสามพรรษาก็ไปบวชวัดอื่น ถ้าบวชที่นี่ต้องบวชถึงสามพรรษา ก็เป็นว่าพ่อแม่และคนที่จะบวชเขาก็ยอมรับ มีพระบวชใหม่ปีนั้นประมาณแปดองค์ การที่บวชสามพรรษานั้นบรรดาท่านพุทธบริษัท พระที่บวชเข้ามาพรรษาแรกพรรษาเดียวนะยังไม่รู้อะไรมาก ยังไม่มีความเข้าใจว่าตนเองเป็นพระ ความรู้สึกยังเป็นฆราวาสเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ พอพรรษาที่สองจะมีความรู้สึกว่าเราเริ่มเป็นพระ พรรษาที่สามอารมณ์จะดีขึ้น เวลานั้นก็ไม่ได้สอนกรรมฐาน เป็นแต่เพียงแนะนำการสวดมนต์ ให้ตั้งใจสวดมนต์โดยเฉพาะ เวลาสวดมนต์ก็ว่าช้าๆไม่ต้องเร็วนักให้ตั้งใจว่าทุกคำให้รู้ทุกคำไม่ว่าเราว่า นั่นคือคือเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวเสร็จเพราะการสวดมนต์มีสมาธิถึงขั้นอุปจารสมาธิ แล้วก็สอนนักธรรมการสอนนักธรรมก็ไม่ได้ตั้งโรงเรียนเพราะโรงเรียนอยู่ที่วัดบ้านแพน แนะนำกันเวลาหลังจากสวดมนต์เย็นเสร็จ กับเวลาหลังจากสวดมนต์เช้าเสร็จ และถ้อยคำในการปกครองพระเวลานั้นก็ไม่มีการตำหนิใคร ถือว่าการ การวันสวดมนต์ทุกวันถือว่าการเป็นการประชุม ให้ถือว่าเราประชุมกันทุกวันใครจะขาดไม่ได้ เว้นไว้แต่ป่วยหรือมีกิจจะเป็นจริงๆให้บอกก่อน เวลาหลังจากสวดมนต์เสร็จแนะนำแนะนำวิชาการเสร็จ ถึงแม้ว่าใครจะทำผิดก็ชมว่าทำดี ว่าทุกท่านเป็นคนดีเวลานี้ดีกว่าเป็นฆราวาสมาก องค์นั้นถึงแม้ว่าจะพลาดไปนิดหนึ่งก็ยังถือว่าดี องค์นี้พลาดไปหน่อยหนึ่งก็ถือว่าดี แต่ความดีถ้าทางที่ดีแล้วคนจะทรงความดีให้มันครบถ้วน ใช้ความดีตลอดเวลาสามพรรษา ไม่เคยดุพระไม่เคยว่าพระ มีแต่ชม แต่ก็พูดเรื่องที่เขาทำไม่ถูก ใครทำไม่ถูกก็บอกว่าทำอย่างนี้มันไม่ไม่ถูกนะคุณนะ เพราะเราเป็นพระในพุทธศาสนา ทางที่ดีแล้วก็ควรจะทำให้ถูกให้ครบเพราะว่าเราเป็นปูชนียบุคคลเป็นคนที่จะบ้านเขาไหว้ จงอย่าลืมว่าก่อนที่เราจะเข้ามาบวช แต่ใช้ศัพท์ว่านิพพานัสสะสัจจิกิริยายะเอตังกาสาวังเอตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าเราขอรับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งถึงพระนิพพาน พระนิพพานเราจะทำให้แจ้งหรือไม่แจ้งก็ไม่สำคัญ ถ้าทำจิตใจของเราให้แจ้งก็แล้วกัน คำว่าทำจิตใจให้แจ้งคือทำใจให้สบาย เราจะตัดราคะความรักให้เด็ดขาด ตัดโลภะความโลภให้เด็ดขาด ตัดโมหะความหลงให้เด็ดขาด ตัดความโกรธให้เด็ดขาดมันเป็นไปไม่ได้ ต้องค่อยๆทำค่อยๆยับยั้ง มันมีขึ้นมาถ้าเผลอก็ปล่อยมัน ถ้าพอยับยั้งได้ก็ยับยั้งไว้ ก็รวมความพระทั้งสามพรรษาเนี่ยที่บวชชุดนั้นดีจริงๆ ยอมรับนับถือว่าดีจริงๆมีความประพฤติเรียบร้อยการงานทุกอย่างถึงเวลาเช้า ทำวัดเสร็จสั่งพระจำวัดนอน นอนหรือไม่นอนก็ตามใจ ก็ตามสบาย แต่เวลาหลังเที่ยงลงมือทำงานซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์วัดตามที่ควรจะทำ พระก็ดีจริงๆไม่ต้องตีระฆังถึงเวลาหลังเที่ยงเสร็จพอถึงเที่ยงเป้ง เธอก็มาพร้อมกันถามว่าทำอะไรครับวันนี้ คอยบอกมาเมื่อสั่งแล้วเธอก็ทำงานเสร็จทุกอย่าง ในเวลาการผ่านไปได้ครบหนึ่งปีก็เบื่อในความเป็นเจ้าอาวาส ขอลาออกจากเจ้าหน้าอำเภอ เจ้าหน้าอำเภอก็จะคุณเขมเทพาจารย์มหาเทพ จะมาแต่ละอำเภอก็ดีจริงลาออกก็ให้ออก แต่ว่าขอให้รักษาการไว้ก่อนกว่าจะได้คนแทน พอต่อมาเวลาสองสามเดือนปรากฏว่าท่านมาที่วัด ก็คิดในใจว่าท่านคงจะมาประชุมสงฆ์ จะตั้งใครคนใดคนหนึ่งให้เป็นเจ้าวาดแทนแต่เปล่า ท่านมาหาเป็นส่วนตัวและส่งเสือฉบับหนึ่ง เป็นกราตั้งเจ้าวาดใบที่สอง ก็ถามว่าพระเดชพระคุณทำไมทำอย่างนี้ครับ ท่านบอกว่าฉันชอบใจแบบนี้นี่ ชอบใจคนอย่างคุณนั่นแหละ มันตรงไปตรงมาแบบนี้ฉันฉันชอบใจ เลยบอกว่าถ้าผมทำผิด ท่านบอกถ้าเธอทำผิดผมก็ลงโทษ คุณทำผิดนะผมก็ลงโทษ ต้องลงโทษกันถ้าทำดีก็ยกย่องสรรเสริญ องค์นี้พูดตรงก็ยอมรับนับถือท่านก็เลยรับเขาไว้ ตอนนี้ก็มาพูดถึงวัด หลังจากหลวงพ่อปานตายไปแล้ว คนเกือบไม่รู้จักวัด นั่นใช้เวลาหลายปีหลวงพ่อปานตายพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เวลานั้นเป็นพวันพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองหลายปี คนก็จะลืมวัดบางนมโค เห็นงานประจำปี มีคนจ้องจังจ้องจังไม่กี่คนนักเกือบจะนับคนได้มีลิเกหนึ่งโรงมีพิพาทหนึ่งวง ชาวบ้านก็นำอาหารมาให้ มีรายได้จริงๆไม่เกินสองร้อยบาท ก็คิดในใจว่านี่หลวงพ่อปานตายไปแล้ววัดทรุดโทรมขนาดนี้เชียวหรือ การที่วัดทรุดโทรมไปขนาดนี้เพราะกำลังใจคนในวัดทรุดโทรม จึงเริ่มต้นใหม่เอารูปหลวงพ่อปานลงเรือ ประกาศบรรดาญาโยมพุทธบริษัททราบว่านี่หลวงพ่อปานวัดบางนมโค วันนั้นวันนี้จะมีงานวัดขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทไปกัน ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์บรรดาท่านพุทธบริษัท ในเมื่อพ่อปานลงเรือจากหน้าวัด กว่าจะถึงตลาดบ้านแพนนี่ถึงเวลาเที่ยงวัน คนบ้านนมโคเองนั่นแหละเรียกไปทำบุญ ก็เลยบอกว่าไม่ใช่มาเรียอะไรมาประกาศให้ทราบเขาบอกว่าเขาจะทำบุญ พอไปถึงเจ้าเจ็ดต้องจอดอยู่ที่เจ้าเจ็ดถึงสามวัน คนมาทำบุญไม่ขาด ไปถึงอำเภอบางปะมา ก็ต้องอยู่ในเขตอำเภอบางปะมาอีกสิบห้าวัน หมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไปนึกในใจนี่นี่อะไรกันนะ เราไม่ได้มาเรียอะไรเพียงแค่ใช้เครื่องขยายเสียงมาประกาศให้คนรู้จักหลวงพ่อปาน เป็นนั้นว่าคนสุพรรณบุรีมีความเคารพในหลวงพ่อปานมากและคนผ่านมาทั้งหมด ทุกคนลงมาในเรือเห็นว่าปานแล้วก็คนแก่นั้นถึงก็ร้องไห้ลืมหลวงพ่อปานไปแล้ว ว่าเวลานี้ลืมไปแล้วไม่มีใครก็พูดถึงหลวงพ่อปานเลย ต่างคนต่างคนต่างบูชาพระจุดธูปจุดเทียนเขาใช้เวลากันนานหน่อย เขาจะถวายสตางค์ไม่ถวายสตางค์นั้นไม่ได้สนใจต้องการอย่างเดียวให้คนจันให้คนนึกถึงพ่อปานเขาไว้ นี่ก็ใช้เวลาหนึ่งเดือน เขตโฆษณาแค่เขตวัดแค่เขตจังหวัดสุพรรณนั้นหนึ่งเดือน ผลที่พลอยได้จริงๆเวลานั้น ก็เป็นเงินสามหมื่นบาทเวลานั้นสามหมื่นบาทก็มากมายเหลือเกิน เมื่อได้มาเงินมาสามหมื่นบาทก็เห็นว่าหอสวดมนต์เก่าจะพัง คำว่าจะพังหมายความว่าปานท่านตั้งไว้บนคานไอ้คานมันผุ หลวงพ่อเล็กท่านก็เลยมานั่งดูทุกวันก็คิดว่า คิดว่าถ้าคานนี่ผุไอ้หอสวดมนต์ก็ล้มลง ก็เลยสั่งรื้อหอสวดมนต์ทำใหม่ ที่ปรากฏในปัจจุบัน ถ้าเป็นคอนกรีต หลังจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ไม่มีอะไรมากแต่นี่มาเรื่องของทายก ไปเข้ามาเป็นเจ้าวาดไปค้นบัญชีหรือว่าขึ้นบัญชีเก่าๆปรากฏว่ามีบัญชีฉบับหนึ่งหลวงพ่อปานเขียนด้วยมือของท่านเอง เงินของท่านฝากคนนั้นไว้เท่านั้นเท่านี้บาท รวมความแล้วเงินประมาณสักสี่หมื่นบาท ฝากเขาไว้ก็เลยเชิญเขามาถาม มาถามว่าเงินน่ะน้าเก็บไว้ใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ เวลานี้ยังเหลือเปล่าเขาบอกว่าเหลือ ก็ถามว่าถ้าจะนำเงินมาสร้างวัดจะได้ไหมเขาบอกว่าได้ แต่ต้องบอกล่วงหน้าเจ็ดวัน ทั้งนี้เพราะอะไรค่าเงินไปกู้ ไอ้การใช้เวลาตั้งสิบปีกว่าในบรรดาท่านพุทธบริษัท เงินกู้มันก็มีดอกเบี้ยมาก แต่ว่าเขาไม่เคยคิดดอกเบี้ยให้ ก็ไม่เป็นไร ก็เขาบอกเขาเป็นคราวๆว่าเวลานี้ต้องการเงินเท่านี้ แล้วไปบอกร้านนายเฉลิมก็ คุณนายคุณนายวงพัญญา ว่าตอนนี้ไปจะบูรณะไปสังขรณ์วัด ถ้าจะสั่งของเป็นสินเชื่อตามเดิมจะให้ไหมสมัยนั้นหลวงพ่อปานสั่งที่นั่นเขาบอกว่าได้ ก็นำเงินมาสร้างหอสวดมนต์ แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนโปรดทราบ สิ่งนี้เนี่ยที่ต้องเป็นศัตรูกับทายก ทายกต่อหน้าท่านพูดดีมาก แต่ลับหลังท่านไปพูดบอกว่าไอ้หมาตัวนี้มันมาจากไหน เงินทองอันนี้เก็บไว้ตั้งนานแล้วไม่มีใครมายุ่ง เพราะไอ้หมาตัวนี้เข้ามาเป็นเจ้าวาดมันก็มายุ่งทวงเงินทวงทอง เขาคิดจะฆ่าบ้างจะทำร้ายอย่างนั้นบ้างจะทำร้ายอย่างนี้บ้างเขาพูดที่อื่น ก็มีคนมาบอกให้ทราบก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ฉันทำตามหน้าที่ฉันจะตายก็ตายไปเถอะ แต่เวลาพบหน้าเขาเขาพูดดี เวลาเขาไปกินเหล้าเมาที่อื่นเขาพูดร้าย ก็ถือว่าเขาด่าไม่ได้ยินก็แล้วไป ถ้าด่าได้ยินก็คงไม่ด่าตอบ ก็ทำงานตามหน้าที่เรื่อยไป ทีนี้การอยู่ที่วัดบรรโคมีสิ่งอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่ง คือนั่นคือว่ามีคืนวันหนึ่ง ตื่นขึ้นมาเวลาตีสี่ ลุกขึ้นมาเจริญกรรมฐาน แต่พอลุกขึ้นมาไม่ทันเจริญกรรมฐานเห็นที่หน้าประตูท่านบนบนเรียกว่าประตู บนบนประตูขึ้นไป มีแสงขาวขาว ก็ถามว่าใคร ก็มีเสียงตอบว่าฉันคือพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก ก็ก้มลงกราบ ถามว่ามายังไงขอรับ เพราะว่าฉันจะมาอยู่ด้วย ก็ยอมรับท่านก็จุดธูปจุดเทียนคิดว่าท่านจะมาอยู่ด้วยกำลังของฤทธิ์ ด้วยกำลังของบารมี ตอนนี้ขณะนั้นกำลังสร้างกำลังสร้างหอสวดมนต์ก็ต้องการไม้ ไม้พื้น อย่างไม้พื้นไม่ตรงนี่ต้องใช้ไม้ คิดว่าถ้าซื้อที่ตรงนั้นก็จะแพง ถ้าไปซื้อในสถานที่เขาเลื่อยไม้ขายโดยตรงคือสายยโสม เขตอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ที่นั่นจะถูกก็นำเรือไป นำเรือยนต์ไปลำเดียวเรือยนต์ก็ยาวประมาณสี่สิบฟุต ถ้าว่าถ้าคิดว่าถ้าได้ไม้มาก็จะบรรทุกเรือยนต์ แต่ว่าบรรทุกไม่ไหวก็จะเช่าเรือต่อเขา พอไปถึงตลาดบางลี่ มีเรือลำหนึ่งของวัดราชบุรณะจังหวัดสุพรรณบุรี กำลังโฆษณาบอกบุญญาติโยมพุทธบริษัท สร้างรอยพระพุทธบาท เรืออาตมาก็ไปจอดอีกด้านหนึ่งของโป๊ะทอดโป๊ะเดียวกันคนละด้าน เครื่องขยายเสียงก็ไม่มีไป เพราะไม่ได้ตั้งใจไปเรียอะไร พอจอดอยู่ไปเดี๋ยวเดียวก็มีคนสี่คนเป็นผู้หญิงอายุผู้ใหญ่มากแล้วเป็นคนไทยสามคนเป็นคนจีนหนึ่งคน แบกถาดทองเหลืองมา แบกขันทองหินมาสวยมาก มาถึงก็มาแวะที่เรือ ถามว่าโยมจะลงมาทำไม โยมก็บอกว่าฉันจะมาทำบุญจ้ะ ก็เลยบอกว่าโยมลำโน้นเขาเรียกลายทองเหลืองทองขาวเอาไปหล่อพุทธบาท เรือลำนี้จะมาซื้อไม้ไม่ได้หล่ออะไรหรอก ถ้าจะทำบุญก็ทำบุญกับลำโน้นลำโน้นเถอะ โยมก็บอกว่าลำโน้นทำแล้วคิดว่าลำนี้ทำด้วย สามคนก็กลับไป แล้วก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่ง ผู้หญิงคนที่เป็นจีนอายุประมาณหกสิบปี โยมเธอไม่กลับ กลับย้อนถามว่าแกก็ชวนคุยวัดนี้ไม่สร้างอะไรบ้างหรือ ก็ตอบก็ตอบว่ายังไม่มีการสร้างอะไร พูดไปพูดมาแกก็ชวนคุยอยู่นานก็เลยนึกขึ้นมาได้บอกว่า คิดว่าจะสร้างเหมือนกันคือจะสร้างพระพุทธชินราชหน้าตักประมาณยี่สิบนิ้ว แต่คิดว่าอีกสามปีจึงจะสร้าง ปีนี้ยังไม่สร้างญาติโยมก็เลยเธอก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน อีกสามปีสร้างก็เป็นไรฉันขอฝากขันกับพานไปด้วยแล้วเงินยี่สิบบาทเป็นค่าเป็นค่าสร้างอารับรดาท่านพุทธบริษัท เสียงสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วขอหยุดก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่าน